ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ร่ำร่ำรวยรวยอยู่ดีมีแห้งนะครับ
ขอโทษนะคะ ยื่นมือรอเลยนะคะรีบเป็นยื่นมือรอเลย
ทางเข้าก็คือทางที่เป็น
ผู้ใดเสียงห้องไปไป
เดี๋ยวจะมีปั๊มบัตร
แล้วก็
อยู่ไม่ยังล่ะ
เดี๋ยวจะมี
ทางออกก็จะเป็นทางที่โล่งๆนะครับ
โอ้ยไม่ยังคือว่ากันห้องมวนเนาะ
เต็มมือนะคะ
ฝากไว้ด้วยครับ11กรกฎาคมหนังคายอ้อนะครับทุกโรงภาพยนตร์
คนที่ติด
ช่วยสนับสนุนเข้าโรงหนัง
ปั๊มแขนนำด้าจ้าเด้อ แบมือ
โชว์นะฮะโชว์ wristband ได้เลยนะครับติดแขนนะครับ
มาห้องแห้งแต่ว่ามันตื่นกับของตีละนะ
อย่าลืมปั๊มแขนนะคะ
มีปั๊มแขนด้วยนะครับปั๊มแขนอยู่นะครับติด wristband แล้วก็ปั๊มแขนนะครับ แมนแมนเดี๋ยวผู้ละคน wristband รีรุดหายเดี๋ยวสิอ้าง
ปุ้ยเบิ้งปุ้ยเด้อปุ้ยเด้อ
คู่เราเต็มนะฮะเดี๋ยวสิรุดเสีย ขอให้มีความสุขในการชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคืนนี้
ปุ้ยครับปุ้ย ไอ้แจ็คบ้านเราไอ้แจ็คธนาคารมื้อนี้เดี๋ยวสิ
หลายคนมาไปมอบตะวันมาบวนอยู่นี่ล่ะแมนบอ
จ่ายค่าแรงพิเศษค่าช่วยงาน
ผู้ใดมาแล้วกันให้ร่ำให้รวยครับใส่เสื้อค่ายอ้อเสื้อกีฬามีจำหน่ายนะครับ มีจำหน่ายนะครับใส่เสื้อกีฬาใส่เสื้อค่ายอ้อเฮงเฮงรวยรวยด้วยกันนะครับ อยู่ดีมีแห้งน้ำกัน สองแถวนะครับสองแถวให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจนะครับ วันนี้ท้องฟ้าเป็นใจมากเลยนะครับไม่มีฝนเลยครับท้องฟ้าปลอดโปร่ง เข้าไปแล้วจับจองมองหาที่นั่งกันได้เลยครับ โอ้ยินดีมีแห้งครับยินดีมีแห้ง
ครับ
แบมือนะพี่น้องเด้อแบมือนะแม่จ๋าแบมือแล้วก็คุณน้องคุณพี่คุณพ่อคุณแม่ ให้เจ้าหน้าที่เขาสแตมป์ด้วยนะครับสแตมป์อยู่ที่แขน เราจะสามารถ
บันไดอยู่ตรงกลาง
ทั่วงาน
บันไดตรงกลาง
เราทำการแสดงนะครับผมนะฮะถึง6 โมงเช้าสองแถวนะฮะ ขอสองแถวนะสองแถว
แม่จะไปทางไหนแม่ อ๋อใส่ตรงแขนไว้ว่าสีฟ้า
เดินคู่ขนานมายางมาลูกยางมายางไม่ล่ะมา
เออ 3 มื้อก็จะไปแกะออกเด้อ
วันนี้พบกับ ศิลปินนะครับผมนะฮะ
แกะออกปุ๊บ ปิด
สาม
อย่าปิดแน่นนะครับคุณปิดอย่าปิดให้มันแน่นปิดให้มันพอดี
ชีวิตด้วยกันนะครับบนเวที ครับผมนะฮะ
อย่าปิดให้มันแน่นนะครับ
ฝากเด้ อฝาก สุดยอดภาพยนตร์ไทยครับผมนะฮะไอ้ออครับพี่น้อง
มันจะกันน้ำกันลื่น
มาสแต็ปย่างกลับมาเลยย่างกลับมาเลย โอเคยู I am very glad to see you, okay? Please, okay, please stay back and the people and here.
เอาว่ามันจะสิได้
สวัสดีครับทุกคน โอเค เอาอยู่พูดไทยได้บอ อยู่ทำไมไม่พูดอังกฤษ
มาหนูติดให้
นะครับผมเชิญครับ
นี่ล่ะเป็นยูทูบเบอร์บ่มีหอดแขน
ฝรั่งก็มาดูนะครับชาว
บ่มีหอดมือนี่ยูทูบเบอร์บ่มีหอดมือ
สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมนะฮะ
ติดได้บ่ค่ะแม่มันบ่ติด
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีน้อง
เอาไปไว้ด้านข้างก็ได้ครับพี่แล้วเดี๋ยว
ครับผมเชิญครับ
ยูทูบเบอร์บ่มีหอดแขน
ไอ้ แต่ว่าบัดเดิกมา
แขนไว้ประทับแขนน้ำนะค่ะ ติดรีแบนแล้วยื่นแขนนะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้คือทีมงานเรา เฮ็ดเข้าเฮ็ดงานอยู่เดี๋ยวท่านสมมติว่าประมาณ2 ทุ่มกว่าๆเอาทางนี้ออกบ่เห็นมี มองนี่ เฮ็ดให้มีแต่ทางเดียวทางขวามือถือว่าดีเพราะว่า
ทะเบียนรถยุโรปทั้ง
ครับผมมาไหลมาไหลมา
ทีมงานบอสโจเพื่อแขกผู้ใดเพิ่นสิข้ามรถเข้ามาเพิ่นบ่ต้องบ่ได้ยางอ้อมนะครับประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ที่นำรถ
8865แต่ว่าสลับกันแล้วมันก็ 5688
นะครับมาในงานนี้ที่จอดรถอยู่ทางแยกด้านหน้างานนะครับทางบ้านน้อยหนองเหนือเด้ออย่าจอดซ้อนคันเด้อพี่น้องเด้
มาหนูช่วยติดค่ะแม่ แม่ค่ะปั๊มแขนน้ำเด้อค่ะ
อ นะครับการจอดรถก็คือจอดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่า
สวัสดีแฟนคลับปั๊มแขนนะคะ
เลยงานเราไปเนี่ยมันจะมีหมู่บ้านคือบ้านหนองกรุงสวรรค์นะครับเป็นอีกหนึ่งตำบลเพราะว่าพี่น้องเป็นเลิกการเลิกงานเป็น
เก็บไว้เป็นที่ระลึก ยื่นแขนปั๊ม
ผมเข้ามาแล้วก็
สัญจรบ่สะดวกครับพี่น้อง
ให้อยู่ดีมีสุขนะคร
นะครับคนที่จอดัรถซ้อนคันนะครับรบกวนด้วยนะครับตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านชวลิตโทรมาแล้ว
บ มีปัญหาอะไรครับผมนะฮะเวียนหัว
นะครับรบกวนขยับรถท่านด้วยนะครับรถจอดซ้อนคันนะครับ
ต้องการยาดมยาหม่องกรุณาบอกเจ้าหน้าที่เขารอได้เลยนะ
จอดซ้อนคันคือรถมันเดินไม่ได้นะครับเดินได้แค่ทางเดียว
รวมกันเบาหวาน
นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับ
บอกเจ้าหน้าที่เลย
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในงานในวันนี้ครับ
เจ้าที่เขาจะพาไปรับยา ไหนแม่จะเป็นเบาหวานดีกว่า ถ้าเป็นเบาหวานจะหิวข้าวบ่อยครับผมนะฮะมันแก้ด้วยวิธี ถือข้าวกล่องไปด้วยนะครับเราก็จะกินข้าวกันนะฮะ
แขนนะคะ ปั๊มแขนนะ
ไป โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อนักล่ะ
มาเดี๋ยวติดให้
ติดตามจ้าแม่โอเคเด้อโอเคเด้อไป ผู้ใดมาเบิ่ง แม่ไทยอ่อนของเฮา ชนะ
ตอนนี้รถสองแถวนะครับพลขับรถสองแถวสองคัน
แม่เอ้ ย โอ้ยรอดเข้าไปป้อง
เดี๋ยวไปรอผมอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้างานนะครับ
ไปพ่อพี่รองอยู่ในสุขสว่างตา
ตอนนี้รถสองแถวมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับมาถึงงานแล้วตอนนี้จอดสแตนบายก่อนเด้
พี่หลอก อยู่ทางในเป็นผีไข้อ่อน
อ นะครับเพราะว่าด้านหน้างานนี่คือตอนนี้ยังมีหม่องจอดรถเพียงพอสำหรับพี่น้องเขาอยู่
หลอกแนมข้างหน้าออกมา
นะครับขันเดินมากคือเอาไปจอดที่โดมครับพี่น้องครับมี นะครับสำหรับพี่น้องไกลญาติไกล กำลังจะเดินทางมานะครับหลัง2 ทุ่ม 3 ทุ่มถ้าที่จอดรถเต็มด้านข้างถนนนี่เต็มให้ไปจอดที่สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือยุโดมครับให้ไปจอดที่โดมนะครับจอดฟรีแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลให้ท่านด้วยนะครับจอดแล้วยางออกมายืนอยู่หน้าบ้านบอสโจเลยครับเดี๋ยวจะมีรถสองแถวไว้คอยบริการรับส่งท่านฟรีทั้งคืนนะครับทั้งคืนนะครับอันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ท่านด้วยนะครับอย่าลืมนะครับผู้ใดจอดรถซ้อนคันครับฝากนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวการสัญจรด้านหน้านี่มันจะเป็นอัมพาตนะครับอันนี้เดี๋ยวจะมีคนร้องเรียนนะครับอันนี้ต้อง อำนวยความสะดวกให้พี่น้องเราด้วยนะครับ
ก็ไปมาสะดวกสบาย น้องจ๋านะครับ เชิญด้านนี้นะครับเชิญเข้ามาครับตอนนี้ ครับข้างในเราจะปล่อยงูนะครับข้างในนะฮะ เราจับงูมาแล้วครับงูเหลือมยาว8 เมตรนะครับกับผู้มีเกียรตินะครับผม เชิญด้านในครับเชิญ เดียวนะครับ
สำหรับท่านที่เดินทางเข้ามานะครับพบกับกิจกรรมดีๆด้านหน้าของท่านนะครับวันนี้มี M150 นะครับจัดกิจกรรมนะครับสัมมนาคุณให้กับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมกับกะทิอร่อยดีนะครับ แล้วก็อีกยังก่อน ต้องอะไรนะพี่ครับ นะครับวันนี้กิจกรรมดีๆนะครับแวะก่อนนะครับพี่น้องครับแวะก่อนนะครับเผื่อได้โชคได้รางวัลนะครับวันนี้ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ
ขอบคุณครับพี่แป๋วนะครับผมพี่แป๋วทำอะไรสวัสดี อ๋อนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์ติดเป็นนะรอบก่อนแล้วก็ติดแขนได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ มาจาก อันนี้มาจากไหนครับ โอ้มาจากโคราช คนกับทองยศทองทองทอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับสุดยอดครับ
เรามันเกี่ยวกับ วัดกันแค่ เออตำบักหุ่งแซ่บแซ่บนะบ้านนะ เออฉันไปกินมาแล้ว เออโอ้ยพอละ เอาออกจากปากบอกเออได้ครับ น้องลงกับมาจ้าโคราช ตามมาจากไหน แฟนคลับ
ได้ครับ
180 โลเองนะครับผม